เสี่ยวชู่หอรานไม่ได้บอกเย่เฉินหรือพ่อแม่ของเขาเกี่ยวกับแผนการของเขาที่จะไปวัดชีเซีย เธอคิดว่าการอธิษฐานขอพรให้สมาชิกในครอบครัวแบบนี้สามารถทำอย่างเงียบๆได้และไม่จำเป็นต้องเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่หมาหลานและเซียวชางคุนจะตื่น เธอขับรถออกไปที่วัดชีเซีย สภาพอากาศในเดือนธันวาคมจะหนาวเย็น มีวันสั้นและคืนยาวเมื่อคุณออกไปข้างนอกท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้น เวลานี้ในวัดชีเซียมีผู้แสวงบุญที่ศรัทธาจำนวนหนึ่งกำลังรออยู่ที่ประตูแล้ว เมื่อใกล้จะสิ้นปีผู้คนต่างมาที่วัดกีเกียทุกวันเพื่อหยิบธูปดอกแรกแต่พวกเขาไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์จิงกิ้งผู้โด่งดังกลับมาที่วัดกีเกียอีกครั้ง ขณะนี้อาจารย์จิงชิงกำลังอยู่ในห้องปีกด้านหลังของห้องโถงอูเหลียง ห้องนั้นหนาวเย็นและเงียบสงบดังนั้นเขาจึงนั่งขัดสมาธิบนโซฟาสวดมนต์เงียบๆขณะเดียวกันก็หมุนเวียนพลังจิตวิญญาณในร่างกายของเขา ซึ่งทำให้เขารู้สึกอบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิ แม้ว่าเขาจะสวมเพียงจีวรพระบางๆก็ตาม วันนี้ ดับเบิลยู เลียงฮอลล์ปิดทำการพระสงฆ์วัดกีเกียได้ตั้งรั้วกั้นถนนตั้งแต่บริเวณลานด้านหน้าศาลา ดับเบิลยู เลียงและแขวนป้ายบอกว่าศาลาปิดในวันนี้ จากนั้นพระภิกษุทั้งหมดก็ถอยออกไปนอกลานและเฝ้าอยู่เงียบๆถังซื่อไห่และพี่สาวซุนเดินไปตามถนนหินสีน้ำเงินที่ปกคลุมไปด้วยน้ำค้างยามเช้าสู่ลานของวิหารอูเหลียง และกล่าวกับพระภิกษุว่าก่อนที่ผู้บริจาคสตรีทั้งสองจะเข้ามาในภายหลัง โปรดจำไว้ว่าต้องเอาป้ายเหล่านี้ลงก่อน และนำมาติดกลับหลังจากที่พวกเธอเข้าไปแล้ว โอเคผู้บริจาค พระภิกษุทั้งหลายพยักหน้าด้วยความเคารพ ประสานมือและโค้งคำนับเล็กน้อย พวกเขาทั้งหมดคือศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุดของอาจารย์จิงชิง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ตัวตนของซิสเตอร์ซัน แต่พวกเขาก็รู้ว่าเจ้านายของพวกเขาให้ความเคารพเธอมากเสมอเมื่อพบเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความเคารพซิสเตอร์ซันมากเช่นกัน ซิสเตอร์ซันและถังซีไห่เดินเข้าไปในห้องโถงวู่เหลียงด้วยกัน อาจารย์จิงชิงสังเกตเห็นทั้งสองคนและออกมาต้อนรับพวกเขาแต่เช้า จิงชิง ซิสเตอร์ซันทักทายเขาด้วยรอยยิ้มเมื่อเธอเห็นเขาออกมา จิงชิงก็ยิ้มตอบและประสานมือเข้าด้วยกัน สวัสดีพี่สาวซันสวัสดีคุณถัง ถังซื่อไห่รีบประกบมือเข้าด้วยกันและโค้งคำนับเล็กน้อยพร้อมกล่าวว่า สวัสดีท่านอาจารย์จิงชิง จิงชิงยิ้มและกล่าวว่า คุณถังคุณไม่จำเป็นต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ ต่อหน้าคุณฉันเป็นรุ่นน้อง แม้ว่าจิงชิงจะมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นและมีความเข้าใจในระดับสูง แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณอันเฉิงซีมาก เขารู้สึกว่าเขาตามแอนเฉิงซีค่อนข้างช้าดังนั้น โดยธรรมชาติแล้วเขาจึงเป็นรุ่นน้องต่อหน้าถังซีไห่ ซิสเตอร์ซันยังกล่าวกับถังซีไห่ด้วยว่า ฉันปฏิบัติต่อจิงชิงเหมือนเป็นลูกของตัวเองมาโดยตลอด ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเป็นทางการมากเกินไป ถังซีไห่พยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นพี่สาวซุนก็พูดกับจิงชิงว่า จิงชิงคุณหนูเซียวออกไปที่วัดชีเซียแล้ว ฉันขอให้ซื่อไห่รออยู่ที่ห้องโถงด้านหลัง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณสามารถพูดถึงเรื่องนี้และบอกคุณหนูเซียวว่ามีคนต้องการพบเธอ แต่ระวังอย่าทำให้เธอตกใจ จิงชิงพยักหน้าโดยยังคงประสานมือเข้าด้วยกันและยิ้ม อย่ากังวลเลยพี่สาวซันข้าพเจ้าจะระวัง พี่สาวซุนรู้สึกประหม่าเล็กน้อยและถอนหายใจ โอ้ฉันไม่ได้ประหม่าแบบนี้มานานแล้ว พวกคุณทั้งสองต้องใส่ใจกับทัศนคติและคำพูดของคุณ มีความเป็นไปได้สองประการประการหนึ่งคือคุณหนูเซียวยอมรับคำแนะนำของเราและจากไปอย่างเงียบๆประการที่สองคือเธอโทรมาทันทีหลังจากออกจากประตูนี้ ถ้าเป็นอย่างแรกภารกิจของเราจะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ หากเป็นอย่างหลังก็จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นายน้อยจะต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อค้นหาเราและค้นหาความจริง หลังจาก หยุดนิ่งไปครู่หนึ่งพี่สาวซุนก็พูดต่อ อันดับแรกเราสามคนไม่สามารถต้านทานพลังวิเศษของนายน้อยได้ สิ่งใดก็ตามที่เราคิดและรู้อยู่ในใจของเรา อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านหนุ่มรู้ก็ได้ ประการที่สองเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ได้ฉะนั้นหากครั้งนี้เราล้มเหลวเราก็ทำได้เพียงออกจากจีนและไปยังสถานที่ซ่อนที่หญิงสาวจัดเตรียมไว้ในต่างประเทศ ก่อนที่หญิงสาวจะได้พบกับคุณหนุ่ม เราไม่สามารถเหยียบแผ่นดินจีนได้อีก คุณเข้าใจไหม สมัครใหม่รับโบนัสฟรีคลิกเลย ทั้งสองพยักหน้าโดยไม่ลังเล ถังซีไห่คุ้นเคยกับเรื่องทั้งหมดนี้อยู่แล้ว ครั้งสุดท้ายที่เขาหนีออกไปจากตระกูลเย่ เขาขึ้นเรือไปที่ตาฮีตีทันทีและอาศัยอยู่บนเกาะที่แทบจะแยกตัวจากโลกภายนอก เพราะเขาเกรงว่าเย่เฉินจะพบที่อยู่ของเขา ในเวลานั้นเย่เฉินจำเป็นต้องใช้พลังงานจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อทำให้เขาบอกความลับทั้งหมด แม้ว่าจิงชิงจะรู้ถึงความเป็นไปได้นี้เป็นครั้งแรก แต่เขาก็ยังคงพูดด้วยใบหน้าที่แน่วแน่ว่า อย่ากังวลเลยพี่สาวซันแม้ว่าฉันจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธแล้ว แต่คำสั่งของนายหญิงนั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด หากฉันล้มเหลวฉันจะหายไปจากโลกและจะไม่ใช้ชื่อจิงชิงอีกต่อไปในชีวิตนี้ พี่สาวซุนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดอย่างจริงจัง พวกเราสามคนเป็นหนี้บุญคุณต่อเจ้านายและนายหญิงสำหรับความเมตตาของพวกเขา เราติดตามนายหญิงมาหลายปีแล้วและเราตระหนักดีถึงความยากลำบากและความยากลำบากที่นายหญิงต้องเผชิญในการทำลายสมาคมชิง โชคดีที่นายน้อยมีร่างกายมังกรที่แท้จริงและการกำจัดสมาคมชิงก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินเอื้อมอีกต่อไป อย่างไรก็ตามแม้ว่านายน้อยจะทำลายสถานการณ์ขององค์การติดอยู่ในที่ตื้นมานานแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถปล่อยทันที่ตื้นเขินนี้ไปได้ เราจะสามารถทำลายพันธนาการและโซ่ตรวนสุดท้ายของเขาได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเรา หลังจากนั้นนางก็มองไปที่ถังซีไห่และกล่าวว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าเป็นหลัก จบแล้วซีไห่ สีหน้าของถังซีไห่เคร่งขรึมเขาสำลักน้ำตากลอเบ้าและพูดว่าพี่สาวซันอย่ากังวลเลยแม้ว่าวันนี้ฉันจะฟาดหัวคุณหนูเซียว ฉันก็ต้องตาย ตายเพื่อให้เจตจำนงของฉันชัดเจน และขอร้องเธอด้วยความตายของฉัน ฉันก็ต้องทำให้เธอตกลง พี่สาวซุนดุว่านี่มันความคิดโง่โง่อะไรเนี่ย ท่านหญิงสั่งว่าเราควรโน้มน้าวเธอด้วยอารมณ์และเหตุผล ไม่ใช่ใช้การบังคับชักจูงหรือลักพาตัวทางศีลธรรมด้วยวิธีนี้ท่านหญิงจะมีจิตสำนึกที่แจ่มใสเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคุณชายน้อยในอนาคต ถังซื่อไห่พยักหน้าอย่างหนักแน่น โอเคพี่สาวซันฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นและค่อนข้างหุนหันพลันแล่น พี่สาวซันส่ายหัวและยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และเตือนเขา ภาระของวันนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหล่ของคุณ คุณเพียงแค่ต้องโน้มน้าวคุณเซียวด้วยข้อเท็จจริงและความจริงใจ ฉันเชื่อว่าด้วยลักษณะนิสัยของเธอ เธอควรดำเนินการตามสถานการณ์โดยรวม หลังจากเจ็ดโมงเล็กน้อยเซียวชู่หอรานก็จอดรถของเขาไว้ที่ลานจอดรถนอกวัดชีเซียแล้ว ซุนเหมิงเหมิงมาถึงเมื่อนานมาแล้ว นางจำรถของเซียวชู่หอรานได้จึงวิ่งเข้าไปหาโบกมือและตะโกนว่าคุณเซียว เสี่ยวชูหอรานจอดรถแล้วลงจากรถแล้วถามเธอว่าคุณมาถึงเมื่อไหร่ฉันกำลังจะส่งข้อความวีแชทไปถามคุณพอดี เพิ่งมาถึงได้สักพักแล้วซุนเหมิงตอบกลับด้วยรอยยิ้มและกล่าวว่าคุณเซียวพวกเราต้องรีบหน่อยมีคนเข้าไปเยอะมากแล้ว เซียวชู่หอรานถามด้วยความอยากรู้มันไม่ใช่เทศกาลทำไมถึงมีคนมากมายมาที่วัดชีเซียแต่เช้าเช่นนี้ ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวว่าแน่นอนว่าวัดชีเซียได้รับความนิยมมากเสมาอามาหากเป็นเทศกาลคนจำนวนมากจะต่อแถวยาวทั้งคืนเพื่อเข้าไปจุดธูปเทียนแต่เช้า เซียวชู่หอรานพยักหน้าและกล่าวว่าพวกเราจะจัดการอย่างไรดีอาจารย์จิงชิงมีชื่อเสียงมากพวกเราคงต้องเข้าแถวเพื่อเข้าพบเขาใช่ไหม ซุนเหมิงกล่าวอย่างลึกลับว่า อาจารย์จิงชิงมีลักษณะพิเศษคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาวัดชีเซียมีขนาดใหญ่มากไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์จิงชิงอยู่ที่ไหน แต่หากมีโชคชะตาใครสักคนจะมาชี้นำเรา อาเซียวชูหอรานถามด้วยความประหลาดใจ มันลึกลับขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าฉันมองไม่เห็นมันก็จะเสียเวลาเปล่าใช่ไหม ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวว่า ดังนั้นเราจะต้องดูว่าเรามีความผูกพันกับพระพุทธเจ้าหรือไม่ หากเรามีพระพุทธเจ้าจะอวยพรเรา หลังจากนั้นนางก็วางแขนของนางไว้รอบตัวของเสี่ยวชูหอรานอย่างกระตือรือร้นและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ไปกันเถอะคุณเสี่ยวฉันคิดว่าคุณสวยและใจดีและคุณคงจะมีความผูกพันที่ดีกับพระพุทธเจ้า ฉันจะใช้ประโยชน์จากคุณในวันนี้ เสี่ยวชูหอรานยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ ข้ายังอยากเอาเปรียบเจ้าอยู่โอเคไปกันเถอะบางทีเราทั้งคู่คงมีสัมพันธ์ชั้นพุทธะ